สวัสดีครับจาก MacUp Studio Phitsanulok นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อม iPhone เอส อี เครื่องตกน้ำมาครับ อาการเปิดไม่ติด ตัวนี้ลูกค้าได้นำไปแช่ข้าวสารมาเลยทำให้มีความชื้นที่กลายเป็นกินเป็นสนิมไปแล้วนะครับ รอบๆ ไอ ซี ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เลยทำให้เครื่องไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็จะทำให้กินไฟก่อนออนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะต้องทำการทำความสะอาดตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ โดยเครื่องมือเฉพาะทางของทางเรา